ดาราช้ำรักจากหวานกลายเป็นขม ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ ถ้าโลกของเรายังคงเป็นสีชมพู และทั้งคู่ไม่ปล่อยมือกันไปไหน หากคู่ไหนประคองรักฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ถือเป็นเรื่องราวดีๆของชีวิตคู่ แต่หากวันไหนที่รักมีอันต้องจบ จากหวานกลายเป็นความขมขื่น ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่หากไม่ใช่คู่แล้ว เราคงต้องปล่อยมือไป มีหลายคู่รักดาราที่เห็นว่าน่ารักและอยากจะให้ลงเอยกันด้วยดี แต่รักออกแบบไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตและจุดจบจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เหลือไว้เพียงความทรงจำและความรู้สึก เริ่มต้นที่หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และสาวพีคภัทรศยา คู่รักที่เหมือนจะไปกันด้วยดีที่สุด แต่ก็กลับกลายเป็นรักร้าง ด้วยเหตุผลของทั้งคู่ที่เราไม่อาจล่วงรู้ได้เลย คู่นี้แม้จะเลือกทางเดินทางใครทางมันแล้ว แต่ด้วยความผูกพันของเขาและเธอ ยังคงติดต่อห่วงใยกันฉันมิตรที่ดี ถือเป็นอดีตคู่รักตัวอย่างที่ควรเป็นโมเดลของคนเลิกกัน วาน Thanadkit พิมมาดา เป็นคู่รักที่หลายคนต่างเชียร์กันตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยความสดใสน่ารักของสาวพิมพ์ และความทะเล้นของหนุ่มวาน ถือเป็นเคมีที่เข้ากันมากๆ ก่อนหน้านี้หนุ่มวานได้บอกว่า พิมพ์คือสาวในสเปคและสาวในฝัน และวันเวลาก็พาให้เขาและเธอมาเจอกัน จนก่อเกิดเป็นความรัก พิมพ์และว่าน การเดินทางของความรักของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ฝันไว้ เมื่อรักเดินทางมาถึงทางตัน บทสรุปคือว่านพิมพ์ต้องปล่อยมือกัน เหลือไว้เพียงแค่ความเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง นิววงศกร จุ๋ยวรัทยา รักที่เกิดขึ้นกลางกองถ่ายเมื่อความสนิทก่อตัวขึ้นเป็นความรัก จุ๋ยและนิวประกาศตัวว่ากำลังคบหาดูใจกัน และทั้งคู่ก็ได้ลงขันทำธุรกิจร่วมกันด้วย การเดินทางของรักระหว่างนิวและจุ๋ยได้ถักร้อยเกี่ยวรักกันมากว่า 4 ปี มี plan จะวิวากันอยู่ไม่ไกล แต่สุดท้ายแล้วความรักของเขาก็กลับกลายเป็นอดีต ฝ่ายชายเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ไม่เคยเสียใจที่เคยได้รักกัน ขอเก็บวันเวลาดีๆ แบบนี้ไว้เป็นความทรงจำ ปัจจุบันทั้งคู่ก็อยู่กันคนละช่อง คงไม่ได้โคจรมาเจอกันบ่อยเหมือนคู่อื่น มาต่อกันที่เดียวสุริยนต์และสาวรถเมล์คนึงนิด ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนประกาศเลิกกัน หลายคนรู้สึกเสียดายไปตามๆกัน เพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักและราบเรียบ ไม่มีข่าวหวือหวาหรือว่ามือที่3แต่อย่างใด แต่เมื่อความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่มีใครรู้ได้เลยถึงสาเหตุที่ต้องจบกัน วันนี้ทั้งคู่ต่างคนต่างเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง เดี่ยวสุริยนต์ยังไม่มีใครเป็นคนข้างกาย ส่วนด้านสาวรถเมย์ก็มีคนดูแลหัวใจแล้ว แม้รักจะขมในตอนแรก วันเวลาช่วยเยียวยาพาให้เขาได้ก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่เข้มแข็ง มากกี้ราศี ตองจุลวุฒิ ความใกล้ชิดทำงานด้วยกันนำพามาซึ่งความรัก แม้ว่ามากกี้จะมีคู่จิ้น แต่ก็ไม่ได้หวั่นไหวแต่อย่างใด ความรักยังคงเดินหน้าต่อไปตามฉบับรักใสๆ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มากกี้และต้องได้เลือกนั้น ก็คือยุติบทบาทในฐานะคู่รักท่ามกลางเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อไม่ใช่ก็ไม่มีใครฝืนพรหมลิขิตไปได้ วันเวลาผ่านไปความรักของมากกี้บังเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อกามเทพแผงซ้อนเล็งหัวใจของเธอให้ตรงกับหนุ่มป๊อกทายาทห้างเซ็นทรัลถือว่าเป็นอดีตรักที่ไม่ได้ขมปีสักเท่าไหร่ สาวปุยฝ้ายและหนุ่มแม็กวีรคณิต เป็นคู่รักจากบ้าน AF ที่สานสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆออกมาด้วยกัน เรียกว่ารายการจบคนไม่จบ ทั้งคู่ปลูกต้นรักกว่า 4 ปี ต้องบอกค่ะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มีแฟนคลับลุ้นให้รักกัน และเขาทั้งสองก็หัวใจตรงกันจริงๆ แต่เมื่อนาฬิกาของความรักของทั้งคู่เริ่มเดินช้าลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันที่หมดเวลาแห่งความรัก เมื่อครั้งข่าวที่บอกว่าปุยฝ้ายและแม็กเลิกกันฝ่ายหญิงถึงขั้นใช้คำว่าเหมือนโดนยิงที่หัวใจมันเจ็บมาก ส่วนฝ่ายชายโดนถล่มยับด้วยข้อหาไปมีกิ๊ก รักที่หวานก็กลับกลายเป็นขมของจริง สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ประกาศว่า แม้ว่าเขาจะเลิกกัน แต่ความหวังดีและความห่วงใยก็ยังมีให้กันและกันไม่เสื่อมคลาย อาร์ตพสุ น้ำฝนพัชริน คู่รักแห่งวิกพระรามสี่ต้องขอบอกค่ะว่าคู่นี้เป็นรักที่ดูเหมือนจะลงตัวกันมากที่สุด ทำงานช่องเดียวกัน เล่นละครด้วยกัน มีเวลาเจอกัน เป็นคู่รักในวงการที่ไม่ค่อยจะมีข่าวรักๆเลิกๆสักเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนทางเดินแห่งรักของทั้งคู่ จะเดินมาถึงทางตัน ด้วยข่าวคราวต่างๆที่โหมกระหน่ำเข้ามา แต่จากปากของทั้งคู่นั้น สาเหตุของการร้างรานั้นก็เกิดจากความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเขาและเธอจึงตกลงใจยุติความสัมพันธ์ฉันแฟน เหลือเพียงสถานะเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน เราก็ยังเห็นทั้งคู่ร่วมงานกันได้ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ แม้จะเลิกกันก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน ปิดท้ายกันที่คู่รักที่เลิกกันสะเทือนใจและสะเทือนวงการมากที่สุด ก็คือสาวแตงโมและหนุ่มโตโน่คงไม่ต้องบอกเล่าเรื่องราวกันให้มากความอีกแล้ว แต่มาเรียนรู้บทเรียนหลังจากรักที่มีอันต้องเลิกลา รักพังชีวิตเราต้องไม่พัง เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ เวลาจะช่วยเยียวยารักษาแผลในใจ เชื่อว่าพรหมลิขิตคงไม่ได้ขีดเส้นมาให้เราได้เจอใครบางคนเพียงแค่คนเดียว คู่แท้ยอมปรากฏเมื่อถึงจังหวะที่ถูกที่และถูกเวลา